ก็เรี๋องานที่มี่เมากลับมาแล้วมาแล้วเที่ยวต่อยหอยตาเด้อพอออกตอนไทยิทธรรงบอดีสั์ไปสีล่าเออเนโอยบอดีสั์ไปสีิลาได้เนอเพื่อแต่วาตอนนเป็นปัจจัยอีกเนื้อแสกเกตนะครับแต่วันมทัสารการเป็นท่าเกี่ยวท่าทิ่นเน้อห้คินการจังการการกาดกุมบุงเกื่อนด้อเออให้สัเด็นหมากซเดคนไดในร้ายพีในหน้าร้ายพันจุ่ สุขาพาราลัไหลบ้ไม่ออกน่นไม่ออกคิิคทับเออโอ้ยก็เปลม่นขิงเกได้ไม่ออกคลิกทับคนไหวกวกาโรงแรมคนไหนว่าต่อยอดเป็นปัจจัยตัวไหนโร่นือแนกี่ไหมแสนหางแสนมีแสนโศกแสนใสอะไรับใส่ก่อยใส้สอยใส่ขอเด้วไ่ออกเ้อมีอาุวันะชูัพาราโสมันหนักด้วยมันเยอะดัก้จะไนนเลวัดยืนแวัดยืนเลือกือตัวเอง